เมื่อความผูกพันในวัยเด็กกลับกลายเป็นเงื่อนตายที่ผูกติดด้วยความริษยา เรื่องราวของมิตรภาพที่ค่อยๆกลายเป็นฝันร้าย เมื่อความรักและความแค้นเดินสวนทางกันในบ้านหลังเดียว สวัสดีครับ พบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่องสายใยริษยา โดยคุณหมูมิ้มนะครับ ได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง The Ghost Radio Official นะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาฟังคลิปของเราเป็นครั้งแรก ก็ต้องบอกว่าช่องของเราเป็นการนำเสนอในการขยี้ประเด็นสำคัญจากเรื่องเล่าเรื่องผีที่เราได้ฟังกันมาแล้ว ดังนั้นเราจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงเนื้อหาในบางส่วน หากใครมีความเซนซิทีฟในเรื่องของการฟังเนื้อเรื่องก่อนที่จะได้ฟังต้นฉบับ ก็อยากให้ไปฟังคลิปต้นฉบับ ตามชื่อเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าท่านจะเข้าใจในบริบทในการนำเสนอและก็เข้าใจในการสื่อสารของเรามากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครไม่ซีเรียส รับฟังเรื่องราวคร่าวๆก่อนได้ ก็ไปรับฟังกันได้เลย โดยเรื่องราวคร่าวๆนะครับของเรื่องนี้นะครับ เป็นการพูดถึงครอบครัวหนึ่งที่เคยมั่งคั่งจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เริ่มพบปัญหาทางเศรษฐกิจในช่วงปี 2540 คุณพ่อเนี่ยเริ่มหวาดกลัวจากการสูญเสียเพื่อนร่วมธุรกิจหลายรายด้วยอุบัติเหตุประหลาด จนต้องพึ่งพาการปฏิบัติธรรมและความเชื่อ พิมพ์ลูกสาวคนโตแต่งงานกับลูกชายของเพื่อนพ่อเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางธุรกิจ ต่อมาดาวน้องสาวคนเล็กก็เข้ามาช่วยงานในบริษัท พิมพ์เดินทางไปวิปัสสนาและหลังกลับมาก็พบว่าดาวเริ่มมีพฤติกรรมที่ผิดปกติทั้งการกินเนื้อดิบชักเกร็งพูดจาแปลกประหลาดและสติไม่อยู่กับตัวครอบครัวพยายามรักษาด้วยวิธีทางไสยศาสตร์ซึ่งร่างทรงก็ระบุว่าดาวโดนของจากคนที่อิจฉาและต้องการให้เสียสติ เหตุการณ์ดำเนินไปอย่างตรึงเครียดความลับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือระหว่างดาวและสามี ของพิมพ์นั้นก็เริ่มชัดเจนพิมพ์พยายามหาคำตอบขณะที่อาการของดาวทรุดหนักลงอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเรื่องราวก็นำไปสู่บทสรุปที่ทั้งน่าสงสารและก็หลอนลึกว่าด้วยผลร้ายของความริษยาและก็การพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่อาจอธิบายด้วยเหตุผลธรรมดาครับ ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของสายใยริษยาเรื่องนี้นะครับ ต่อไปทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ประเด็นสำคัญนะครับว่า เรื่องราวที่เราได้รับฟังเนี่ยมันสะท้อนอะไรกลับมาสู่ผู้ฟังอย่างเราบ้างเราจะหยิบยกประเด็นนั้นมาพูดถึงกันนะครับ เรามาพูดถึงประเด็นแรกของเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของ การใช้คุณไสยหรือการเล่นของเพื่อกำจัดคู่แข่งทางธุรกิจ ก็นำมาซึ่งหายนะแก่ตนเองและครอบครัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือจากเรื่องนี้ครับใน แหล่งข้อมูลระบุว่าธุรกิจของคุณพ่อของพิมพ์มีปัญหาในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีและก็มีเพื่อนร่วมวงการธุรกิจของคุณพ่อค่อยๆตายไปทีละคนอย่างอนาถด้วยอุบัติเหตุ แต่ว่าภายหลังแล้วคุณแม่ก็ได้เปิดเผยว่าสาเหตุเหล่านี้มันเกิดจากการที่คุณพ่อเลือกที่จะเล่นของหรือใช้คุณไสยเพื่อกำจัดคู่แข่งเพื่อให้ได้งานใหญ่มา คุณพ่อเชื่อว่าท่านทำเพื่อครอบครัวจะได้สบายแม้จะต้องรับบาปนั้นไว้เองและหลังจากนั้นก็ยังคงพึ่งพาหมอผีหรืออาจารย์ในสิ่งที่ต้องการ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแล้วการกระทำนี้ไม่ได้นำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืนแต่กลับ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับทุกคนในครอบครัวในเวลาต่อมานะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่2นะครับ นั่นก็คือการพูดถึงเรื่อง บ่วงกรรมที่เกิดจากการกระทำอันเลวร้ายก็จะตามหลอกหลอนและก็ทำลายผู้สร้างกรรมนั่นเอง เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่าผู้ที่กระทำกรรมไม่ดีย่อมได้รับผลกรรมนั้นตอบสนอง คุณพ่อผู้ใช้คุณไสยกำจัดคู่แข่งต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องสุขภาพร้ายแรงนั่นก็คือการเป็นมะเร็งตับนะครับ แล้วก็มีอาการทางพฤติกรรมที่ผิดปกติก่อนจะเสียชีวิตและที่สำคัญก็คือคุณพิมพ์เองผู้ที่รู้เห็นการกระทำของคุณพ่อมาตลอดและต่อมาได้ตัดสินใจใช้คุณไสยกับน้องสาวและก็คุณพ่อด้วยเจตนาให้ทรมานและเสียสติ เธอก็ยอมรับนะว่าเธอไม่สามารถหยุดมันได้และสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอก็คือผลกรรมที่พิมพ์สร้างมันขึ้นมาเอง คุณพิมพ์เองก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากการเห็นภาพหลอนได้ยินเสียงเรียกปัญหาสุขภาพจนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงในที่สุด ส่วนคุณแม่เองก็เชื่อว่าเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นมันก็คือเวรกรรมของพ่อ ต่อไปประเด็นที่3นะครับ นั่นก็คือเรื่องของความรักที่ไม่เท่าเทียมและความรู้สึกไม่สำคัญที่จะสะสมไว้ในใจก็สามารถกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการกระทำที่เลวร้ายอย่างคาดไม่ถึง คุณพิมพ์นะครับมีปมในใจมาตั้งแต่เด็กแล้วจากการที่คุณพ่อเข้มงวดคาดหวังสูงและเธอรู้สึกว่าไม่ได้รับความรักแบบสำคัญเท่าที่ควร เมื่อเทียบกับน้องสาวเธอรู้สึกว่าคุณพ่อไม่เคยสนใจความรู้สึกของพิมพ์เลยเอาแต่บังคับเอาแต่สั่งความรู้สึกเนี้ยก็สะสมเป็นปมในใจและยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเธอต้องพบกับความสัมพันธ์ระหว่างน้องสาวกับสามี และคุณพ่อก็รู้เรื่องนี้ ความเจ็บปวดจากความรู้สึกไม่เป็นที่รักและความอิจฉานี้ก็เป็นความอ่อนแอทางจิตใจและความเศร้าที่ผลักดันให้คุณพิมพ์ใช้ไสยศาสตร์กับน้องสาวและก็คุณพ่อโดยมีเจตนาเพียงให้ทรมานและเสียสติเพราะเธอแค่อยากเป็นคนสำคัญบ้าง ต่อไปประเด็นที่4นะครับพูดถึงเรื่องของความริษยาในสายใยครอบครัวก็สามารถทำลายความสัมพันธ์และก็นำพาโศกนาฏกรรมมาให้ ชื่อเรื่องว่าสายใยริษยาเนี่ยมันสะท้อนถึงความขัดแย้งและอิจฉาที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวเดียวกันความริษยาของคุณพิมพ์ต่อน้องสาวนั่นก็คือคุณดาวและสามีก็คือคุณฉัตรซึ่งเกิดจากปมในใจเกี่ยวกับความรักที่ไม่เท่าเทียมได้นำไปสู่การกระทำที่รุนแรงที่สุดนั่นก็คือการต้องใช้คุณไสย การกระทำนี้ส่งผลให้เกิดความทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจต่อน้องสาว คุณพ่อและตัวคุณพิมพ์เองท้ายที่สุดแล้วความริษยาภายในครอบครัวนี้ก็ได้นำไปสู่โศกนาฏกรรมนั่นคือการเสียชีวิตของน้องสาวและอาการโคม่าของสามีก็ได้ทำลายความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวอย่างสิ้นเชิง คุณพิมพ์เองก็ฝากเตือนว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในบ่วงกรรมเหล่านี้เลย ต่อไปประเด็นข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการพูดถึงเรื่องของ การละเลยสัญญาณของปัญหาด้านสุขภาพจิตและก็การยึดติดกับความเชื่อที่ผิดก็อาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงเกินกว่าจะแก้ไข เมื่อน้องสาวนะคุณดาวครับเริ่มแสดงอาการผิดปกติเช่นฝันร้ายพึมพำคนเดียวก้าวร้าวรุนแรงคุณพ่อก็เลือกที่จะไปไม่พาไปพบแพทย์ในทันที แต่กลับพาไปหาพระและก็สำนักร่างทรง ร่างทรงวินิจฉัยว่าโดนคุณไสยการเชื่อในเรื่องของการโดนของและการรักษาตามความเชื่อนี้ก็ทำให้การรักษาทางการแพทย์ล่าช้าแม้ภายหลังเราจะยอมพาไปพบแพทย์แล้วก็ทราบว่าเป็นอาการทางจิตที่ต้องรักษา แต่ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์มันได้เลวร้ายเกินกว่าที่จะแก้ไขได้ทันท่วงที คุณพ่อเองก็แสดงพฤติกรรมผิดปกติซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับสุขภาพแต่ก็มักถูกมองผ่านมุมมองของความเชื่อแม้แต่คุณแม่ก็ยังแนะนำว่าให้ไปหาหมอผีอีกครั้งเมื่อคุณพิมพ์ป่วยหนัก เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าการไม่รับมือกับปัญหาทางสุขภาพจิตอย่างถูกต้องและก็เหมาะสม และก็การยึดติดกับความเชื่อที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริง ก็อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าเศร้าและก็แก้ไขไม่ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขยี้ประเด็นกับเรื่องสายใยลิษยานี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกท่านนะครับที่ support ทาง YouTube Facebook หรือไม่ก็ TikTok นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ คลิปหน้าก็อยากให้ติดตามนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ